เข้าใจไหมอ่ะสับสนน่ะ ภาษาอังกฤษว่าแต่ว่า ถ้าความฝันวัยเด็กของคุณใกล้จะเป็นความจริงแล้ว คุณจะยอมล้มเลิกมันแค่เพราะคุณเลือกทางผิดหรือเปล่านะฮะ จะทิ้งมันไหม
ไม่มีใครทิ้งฝันไปหรอก ผมเนี่ยจำบทละครตอนหนึ่งได้นะ การทิ้งความฝันทรมานที่สุดเลย
ใช่เลย
การทำตามความฝันมันอาจจะยาก แต่จะยากยิ่งกว่าถ้ามัวแต่สับสนแล้วก็ กังวลใจเนี่ย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณจะทำไมอ่ะ ฉันขอบคุณเพราะว่าคุณตอบคำถามฉันแค่นั้นแหละ
และผมก็ขอบคุณนะ ที่คุณช่วยผมเหมือนกันเนี่ย
อืม
อืม เออเออไม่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  <laughs> พอดีว่าไม่อยากเสื้อขาดแล้ว <laughs> เพราะงั้นอยู่ให้ห่างๆไว้ก่อนนะ
เออโอเคโอเค ไปละ
แล้วเจอกัน
เจอกันเหรอ ฉันมันตัวซวยชนะ
ไม่แล้วนะ
ไปต่อเลย
เป็นไงบ้าง เกลี้ยกล่อมเธอแล้วหรือยังฮะ
เธอต้องแต่งงาน ไม่มีทางเลือก นอกจากทางนี้แล้ว
อืมงั้นบอกหน่อยสิ ผมไม่ค่อยเข้าใจ พี่ตกลงกับทั้งเทวิกา ทั้งฝ่ายผู้ชาย ให้แต่งงานกัน ใช่หรือเปล่าครับ เอ้ย
ไม่มีใครตามฉันทันหรอก ฝ่ายชายคิดว่าจะได้แต่งงานกับ ลูกสาวของบ้านราชวัตร ส่วนเทวิกาก็เข้าใจผิด ว่าเขาเป็นเจ้าชาย นั่นแหละ ความโลภจะฆ่าพวกมันเอง ถ้ามีใครรู้ความจริงฉันต้องแบ่งสมบัติให้พวกมันเท่าๆกัน แต่ว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันกำลังวางแผนอะไรอยู่ จะไปบอกหมดทุกอย่างทำไมกัน
ว้าวพี่สาวผม พี่ฉลาดสุดๆเลยผมนี่สู้ไม่ได้สักนิดเดียว
คอยดูเถอะเจ้าหนุ่มคนนั้นทำให้ฉันประทับใจได้แล้ว เขาจะต้อง ทำให้เทวิกาประทับใจได้เหมือนกัน ทำไมเธอยังไม่กลับ ฮะ ไม่ได้ไปตามด้วย คิดว่ายังไงก็ต้องกลับมา ดูว่าจะหนีไปแล้วนะ
ฉันกลับมาแล้ว
อ้อ
อย่าบังอาจ ง้างมือใส่ฉันนะ อย่าให้มีอีกเป็นครั้งที่สองใช่ล่ะ เข้าใจไหม เคยมีคนตบฉันตอนเด็ก แล้วฉันก็ทำให้แขนของหล่อนคนนั้นหักเป็นสองท่อนเลย
อ้อ
อย่าลืมใช่ ฉันต้องการคุณพอๆกับที่คุณต้องการฉัน ฉันเหนือกว่าด้วยซ้ำ ทนายเห็นหน้าฉันแล้วด้วย
แต่ว่า เธอต้องแต่งงานนะ
ฉันเต็มใจแต่ง
หา
แต่ฉันจะเลือกเจ้าบ่าวด้วยตัวฉันเอง ไม่ใช่คุณเป็นคนเลือกให้ เข้าใจ สำหรับฉันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆด้วย ฉันจะไม่แสดงละครไม่ว่ายังไง ถ้าจะแต่งงาน ต้องแต่งตลอดไป
ทำไมเธอถึงคิดว่า คนที่ฉันเลือกให้เธอจะไม่ดีล่ะ ลองไปเจอก่อน แล้วค่อยคิด ถ้าไม่ชอบ ก็ค่อยไปแต่งกับคนที่เธอเลือกก็ได้ ไหนๆก็จะแต่งงานทั้งที ไม่เอาเงินเหรอ
ฉันต้องการเงินจะได้ซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ได้ ฉันจะแต่งงานกับผู้ชายที่ฉันเลือกเท่านั้น จะเรียกใครมาก็เชิญ แต่การตัดสินใจนั้น เป็นของฉัน ฉันจะเลือกเอง ว่าจะแต่งหรือไม่แต่ง ไม่ใช่คุณ
โอ้ย ฮะ พระเจ้าทรงโปรด
นี่ฉันฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะทำกันตั้งแต่เช้า ฉันต้องยกเลิกการสอนก็เพราะพวกเธอ แล้วใครจะชดใช้ให้ฉันล่ะฮะ ไม่ วันนี้ยกเลิก พรุ่งนี้นะ ขอบคุณค่ะ แม่ได้ร้ายกาจจริงๆ ที่ปกปิดผล ดี เอ็น เอ เจ้าชายเหรอ เจ้าชายอรุโนไทยทุกคนเตรียมตัวต้อนรับเขา นี่แม่ไปหาเขามาจากที่ไหนกันแน่นะ
เจ้าชายอรุโณทัยสิงมา
แม่ไปหาเขามาจากไหนกันนะ หล่อมากเลย รูปร่างก็ กำยำมาก
สวัสดีครับ ผมเจ้าชายอรุโนไทยจากพีละวลา ใช่คุณหรือเปล่าครับ ว่าที่เจ้าสาวของผมเนี่ย
ฉันจะเป็นเจ้าสาวของคุณ